สวัสดีค่ะ อันนี้จะมาอธิบายหลักการทำงานของ ALU แล้วก็ FLAG อันนี้จะเป็นรูปแบบคร่าวๆของ ALU แล้วก็จะมี FLAG ตรงนี้ รูปของ ALU จะคล้ายเป็นกางเกงที่มีขา input เข้าไป 2 ขาคือ T2 จะเป็น input ที่ 1 T3 จะเป็นข้อมูล input ที่ 2 ภายใน ALU ก็จะมีกางเกงอีกหลายตัวเลย ถ้าเรียกง่ายๆคือกางเกงหลายตัวเลย คือ ALU จะทำหน้าที่เป็นหน่วยคำนวณ ซึ่งไอ้กางเกงหลายตัวนั้นมันก็จะมีทั้งการบวกลบ หรือการเปรียบเทียบ หรือว่าการเลื่อนบิต ซึ่งไอ้ขาพวกเนี้ย ขาเข้าที่ 1 ขาเข้าที่ 2 input 1 input 2 ที่มันมีน่ะ มันจะเชื่อมกับค่าหน่วยการคำนวณของมันต่างๆเลย ซึ่งหลักการทำงานของมันก็คือ ทุกหน่วยการคำนวณของมันพวกนี้จะมี buffer ที่ให้ช่วยให้มันทำงานไม่ชนกัน ง่ายๆ มันจะทำงานไม่ชนกัน ถึงแม้มันจะมีอยู่หลายตัวแต่มันจะทำงานไม่ชนกัน เพราะมันมี buffer มาช่วย ต่อมาก็คือขานี้คือขา output ของ ALU ขานี้คือขา input 2 อัน อันนี้คือ flag สรุปก็คือ ALU จะทำหน้าที่เป็นหน่วยคำนวณ ซึ่งมีการคำนวณหลายอย่างข้างในนี้ก็คือมีทั้งบวกลบเปรียบเทียบแล้วก็การเลื่อนบิต การคำนวณหลายอย่างนี้ทำงานไม่ชนกันเพราะมี buffer มาช่วย ต่อมา flag flag คือการเก็บสถานะของผลลัพธ์ อันนี้คือมันคำนวณใช่ไหมคะ มันจะเก็บสถานะของ flag ตรงนี้ flag จะเก็บสถานะของ ALU ตรงนี้ flag ง่ายๆคือ flag มี 3 input 3 บิต ก็คือมี zero carry แล้วก็อันนี้ zero คือสมมุติถ้ามันคำนวณออกมาแล้วผลลัพธ์เป็น 1 เอ้ย ถ้ามันคำนวณออกมาแล้ว ถ้า ALU คำนวณออกมาแล้วผลลัพธ์เป็น 0 0 z จะเท่ากับ 1 carry ก็คือถ้ามันคำนวณ ALU คำนวณออกมาแล้ว มีการทดหรือว่าการ carry เนี่ย ก็คือ c จะเท่ากับ 1 ต่อมาคือถ้า ALU คำนวณออกมาแล้วมีค่าเป็นลบ s จะเท่ากับ 1 อันนี้คือ flag ง่ายๆเลยคือ flag จะทำหน้าที่เก็บสถานะของผลลัพธ์ว่าผลลัพธ์เนี้ยมีค่าเป็นยังไง แล้วพอมันเก็บสถานะแล้วเนี่ย มันจะทำให้ CPU เนี่ยตัดสินใจได้ว่ามันจะทำยังไงต่อ อย่างเช่น ค่าเป็นแบบนี้นะ CPU จะสั่งงานให้ข้ามคำสั่งหรือกระโดด อันนี้คือตัวอย่าง CMP A กับ B ก็คือการที่เราจะเปรียบเทียบค่า A กับค่า B พอเรามาเปรียบเทียบค่า A กับค่า B แล้วเป็นไงเนี่ย CPU จะสั่งการให้มัน jump ก็คือถ้าค่า 0 ก็คือค่า flag ได้ 0 มาเท่ากับ 1 ค่าทั้งสองเท่ากัน ดังนั้น CPU จึงสั่งให้กระโดด อันนี้คือการทำหลักการทำงานของมัน มันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ